ที่แล้วก็เงียบไว้ด้วยนะครับ
อะไรอ่ะ
ห้ามใครกลับก่อนนะคะขอบคุณค่ะรอก่อนสิคะคุณตำรวจฉันจัดงานอยู่นะ
ตอนนี้เป็นงานของตำรวจแล้วนะคุณขอร้องนะครับ
มีเรื่องอะไรนะ
เกลนี่เป็นเรื่องของตำรวจกรุณาปล่อยให้เราทำงานแบบ
ฉันพูดกับสามีฉันเจ้าหน้าที่จูดี้
เออฟังนะ มีโทรศัพท์ที่เราเชื่อว่าอาจจะโทรมาจากที่เกิดเหตุที่หนึ่งอะเจ้าหน้าที่ฮิกส์แกะรอยจนพบว่ามันเกิดเรื่องแถวๆนี้ส่วนที่เหลือ ต้องรอถึงจะรู้
แล้วฉันไม่อยากรู้บ้างเหรอ
เออเออ
นายอำเภอ
เออฮะ
มันดังอยู่ข้างนอกครับ
เอาเหรอ ฮะ
เออ
ไหนไหนไหนเออ
นั่น
เออเออ เออเออจากไหนเนี่ย เออเฮ้ยเออเออเออ
ดังมาจากท้ายคันนี้
เหรอ
ใช่
เออ
ดิวิ
ต้องให้ทุกคนถอยไปก่อน
โอ้ไว้ก่อนนะซิ
รถฉันเช่ามา
โอ้ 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 เย้ยโอ้โห โอโอเคสรุปว่านี่คือที่เกิดเหตุแล้วปิดกั้นบริเวณด้วยไล่พนักข่าวไปก่อนทุกคนถอยไปครับถอยไปครับถอยไป
ส่งกล้องมาเดี๋ยวนี้ครับ
ถอยค่ะ
บอกสิว่านี่ล้อเล่นดิวิ
ไม่น่าใช่นะซิ
ถอยไปก่อนค่ะอย่ามายุ่ง
ถอยหลังด้วยครับถอยหลังด้วย
เอามาเถอะเหรอ
เฮนรี่คุณไม่เชื่อแน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถอยไปเกล เกล
แค่ขอดูนิดนึง
บอกให้ถอยไปกันละคุณอย่าเข้ามานะครับ โอเควันคาส่งเรียงความเนอะเหตุใดวูสโบโรจึงเกิดเออนี่ ในห้องเรียนห้ามเปิดมือถือปิดซะนั่นคือกฎนะปิดซะ
ดัง
มีใครอยากจะเมาอะไรบ้างไหม
เจนนี่เรนดอลกับมันนี่คูเปอร์ถูกฆ่าตายเมื่อคืนนี้
ว่าไงนะ
เจนกับมันนี่เหรอจริงนี่
ใช่
ถูกแทงตายอ่ะ
หนังสยองเรื่องไหนที่เธอ
หุบปากซะ
โถ่ไว้
โย่ รถตู้ทำข่าว
นี่ยังไม่จบชั่วโมงนะนักเรียน
มาไว้แฮะ
นี่คือสัปดาห์ครบรอบเหตุการณ์สังหารหมู่วูสโบโรที่ดังกระชอนเด็กสาวสองคนถูกฆ่าในวันเดียวกับที่เหยื่อคนดังซิดนีย์เพรสคอตเลือกกลับมาที่บ้านเกิดของเธอนะคะ
ทั้งหมดอาจจะมีที่มาจากนิยายขายดีของเกลเวเทอร์สตอนนี้เธออยู่ในวูสโบโรนี่เองครับเธอคือภรรยาของนายอำเภอดิวลี่ไลลี่ของที่นี่ครับ
คุณนายไลลี่
ออส
อ่าสวัสดีครับ
นายเพอร์กิน
โทษทีเกลเขากำลังสอบปากคำอยู่
เลิศฉันชอบงานสอบปากคำ
คุณต้องรอค่ะเกลโทษทีฉันได้เข้าไม่ได้
นี่เธอจะทำยังไงยะจับฉันเหรอเจ้าหน้าที่จูดี้
นั่นถ้าจำเป็นพลเรือนมาก้าวก่ายงานสืบสวนของตำรวจจะสร้างปัญหาให้เราได้เยอะมากเวลาขึ้นศาล
โอเคฟังฉันนะจูดี้ ฉันไม่เกี่ยงที่เธอทำงานกับสามีฉันแม้แต่การที่เธอทำขนมมาบำเรอเขาแต่ถ้าก็จะทำท่าทางเหมือนแบบเขาแล้วก็เธอจะต้องไปปลูกหนวดซะก่อนเพราะว่าเธอน่ะไร้สาระ
เกล
จูดี้
เกล
เออเจ้าหน้าที่อ้าวเกล เออเออขอร้องล่ะ เออเออซินนี่ขอเวลาเราสักครู่หนึ่งอะนะ
ซิ
ไงเกล
ดิวีช่วยอธิบายกับแม่นี่ทีได้ไหมว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะมาที่นี่นะถ้าวูสโบโรเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นอีกก็ชัดเจนว่าอะไรแล้ว
นี่นี่มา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 นี่ นั่นไม่ใช่ข้อมูลสาธารณะเข้าใจไหม
ก็มันว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้วดิวีรู้ไหม
จริงดิ
จริงคนทั้งโลกรู้ก่อนฉันซะอีกนะนะ
ถ้าอยากมีส่วนร่วมในงานสืบสวนคณะอำเภอ
เดี๋ยวนะเอิม เอิมเธอชินกับประโยคนี้ไหมฉันเขียนหนังสือเล่มนี้
เกลไม่ใช่งอนงี้นะผมมองไม่เห็นว่าเกลนั่นมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะฉันเขียนหนังสือเรื่องนี้
ยังไงเหรอ
ฆาตกรรมโหดวูสโบโรโดยเกลเวเทอร์ส
แต่คุณไม่ใช่นักข่าวแล้วนะเกลและต่อให้ยังเป็นก็ไม่ใช่
ว้าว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 อย่าทำเหมือนฉันเป็นพวกสื่อสิฉันช่วยคลี่คลายคดีตั้งสามหนจำได้ไหมฮะ คุณกับฉัน ร่วมมือกัน
ผมเป็นนายอำเภอแล้วนะเกล
เหรอ นี่ตกลงจะไม่ยอมให้ฉันช่วยใช่ไหม
มันไม่ได้อะ
ก็ได้ฉันจะลุยเอง นี่คืองานถนัดฉันดิวินี่คือเรื่องที่ฉันรอบรู้ อืม อืมเลมอนสแควร์เธอเนี่ยรสชาติห่วยโคตร
โอ้ยไม่จริงนะ มันอร่อยมากๆนายอำเภอครับว่าไงเออมีเด็กมัธยมมาที่นี่สองคนนะครับพวกเธอเล่าว่าเมื่อเช้าได้รับโทรศัพท์ขู่จากมือถือของพวกเหยื่อเออชื่อเออโอลิเวียมอริสกับจิลโรเบิร์ตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่นญาติของซิดนี่เนอะ โอ้โถ่เฮ้ย ในนี้เลยครับ
เฮ้ยจิล
ซิดนีย์ สวัสดี
ไง ดีใจที่เจอจ้ะไม่สภาพการจะเป็นแบบนี้ก็เถอะ เธอโอเคนะ
ค่ะ
พวกเธอได้รับโทรศัพท์เหรอ
ค่ะเขาถามว่าชอบหนังสยองเรื่องไหนมากที่สุด
เสียงฆาตกรแน่นอน จากเรื่องสเต็ปหมายถึงแบบว่าเหมือนคุณเนี่ย อ๋อใช่ฉันชื่อเคอร์บี้เป็นเพื่อนพวกเขา
อืม
แต่ฆาตกรไม่โทร